ต้นไม้ประจำหน่วยงานนะคะ ซึ่งต้นไม้ในหน่วยงานเรามีหลากหลายพันชนิดมาก ก็ บางต้นเนี่ย เนี่ยอย่างมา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 บางเวลาอย่างเงี้ยไม่มีดอกไม่มีผลออกอะไรเงี้ยก็จะไม่มีใครทราบว่าเป็นต้นอะไรต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบางคนมาเห็นมีดอกออกสวยๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ทราบว่าคือต้นอะไร เราก็มีการจัดทำป้ายแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ในส่วนของป้ายนะคะ ก็จะมีเป็นชื่อต้นไม้ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วก็เราจะมี คิว อาร์ Code ให้เพื่อ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของต้นไม้ต้นนั้นๆค่ะ
เขาก็ทำเรื่องแบบนี้แล้วทำสรุปโครงการมากรรมการประเมินเข้ามาดูอ่าโอเคก็ให้คะแนนไปคนอื่นก็แล้วแต่อย่างช่าง
ปึ๊บ แอร์ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตัวนู้น
ตัวนี้เป็นแอร์ตัวใหม่ที่ได้มาซึ่งจะอยู่ด้านนู้น
อ๋ออยู่ตรงนู้น
ค่ะซึ่งในส่วนของเราที่ทำหน้าที่เพิ่มเติมขึ้นมาเราก็จะมีการจัดบอร์ดเพื่อแสดงถึงหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วก็ในส่วนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านสารเคมีค่ะ
แสดงว่าช่างในห้องนี้ดูแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
แต่ไอ้ตรงนี้ไม่ดูใช่ไหม
ใช่
พนักงานจะเป็นโครงการของพนักงานเราค่ะก็จะมีโครงการจัดทำเพราะว่า กระดาษที่ที่ใช้แล้วต่างๆนานาในสำนักงานอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของถุง แบบนี้ที่ห่อกระดาษก็คือ มันก็จะเทียบเท่ากับเป็นขยะแล้วก็เหมือนเหมือนการทำ เปลี่ยนจากขยะให้มีประโยชน์ขึ้นโดยการ ทำโครงการขึ้นมาแล้วก็จะทำเป็นถุงแบบนี้ค่ะ ก็จะจัดอันนี้จะทำแบบตลอดเลยแล้วก็พอถึง สักวาระหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นบริจาคให้โรงพยาบาล นะคะ ค่ะเพื่อเพื่อใส่ยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับบ้าน ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทำน่าจะใกล้ใกล้จะไปบริจาคได้แล้วค่ะทำเรื่อยๆอะค่ะ
แล้วพอเราเสร็จจากที่เลี้ยงสัตว์ทดลองใช่ไหมคะ
ครับ
ช่วงว่างนะคะก็จะพับถุงพับถุง
ยิ้มอะไรไม่ได้หมายถึงว่าเขาเข้าใจแล้วเขารู้สึกมีความสุขกับการกับการอยู่กับการทำห้าสอนที่มันเป็นคะแนนนะ
เข้ามาทำงานก็มีความสุขนะครับ อันนี้ขอขอขอบคุณทุกๆคนนะครับแล้วก็ ก็ต้องขอบคุณทางคณะกรรมการด้วยเช่นกันสำหรับคำแนะนำเมื่อกี้แอบฟัง คุณน้อยพูดว่าเคยมาตรวจแล้วก็คอมเมนต์ไปก็มีการปรับปรุงนะครับเนี่ยนะครับเห็นความสำคัญของเรื่องของคำแนะนำต่างๆเราผมชอบคำหนึ่งของ ไอ โซ เรื่องของการ พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ว่าทำแล้วหยุดแค่นั้นก็คือทำต่อไปได้เรื่อยๆซึ่งมัน ที่มาของเรื่องการพัฒนาอย่างต่อเนื่องที่ขัดและเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของจากคำแนะนำ จากทางคณะกรรมการจากผู้ตรวจภายนอก นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ